ไทยโดย HABil Gaming XYZ มีเดลเลบี heavy เทมี engineer ที่สองคนของทีมเล็กปะทะทีมเรา ทีมเล็กอยากจะเป็นอะไรขนาดสเกลไม่ยังนั่ง sniper อยู่นี่เลย เฮ้ย sniper ไม่กากเลยจังใช่เลย ฉันจะจัดการพวกแกให้หมด เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิงอ่า เออสองศพสาวกระจอกเลย ตายซะ โดนใครโดนแทงว่ะ อืม ยา อะไรวะน่ะ คือเราคงจะแพ้แล้ว โอ้ย engineer อืม สวัสดี มันขายไว้ฆ่าแม่งเลยดีไหม แล้วก่อน วาง sentry เร็ว ได้ แป๊บหนึ่งนะ เราต้องรอก่อนแป๊บหนึ่ง ฉันต้องเอาของที่ ดีกว่า sentry ออกมาหนึ่งร้อยเท่า มันคือ Buffalo Stack Steak Sandwich ฮะ มันคือ Buffalo เออนายนี่ไปไม่เป็นเลยนะเนี่ย มานี่ดิ เสียงที่อะไรวะน่ะ โอ้ โห มันตัวว่าอะไรวะน่ะ ไม่น่ากลัวเลย โอ้ มากินเร็ว ตายซะ เออ กูโดนเกลียน ขอกินเอา กูตีมัน ตายแน่ ฆ่ามันซะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อ อีซีอา ต่อซะโอ้เอาแต่ว่าอ๋อ ตายซะ เอายิงยิงฉันทำไมเนี่ย เอา เอา เรียบร้อยไปเอาไม่นะเป็นเจ้ากู ไม่เลย
We gotta stop that thing!
เฮ้ยทุกคนมาจัดการมันเร็ว จัดการมัน มาคนที่จัดการมาเร็ว
They're going to bury what's left of you in a
แล้วจัดการมันที่ซุปแคน เฮ้ย โอ้เอือ อะไรวะน่ะ ไปกับพลังพิเศษไหมล่ะชิง
I'm gonna blow that dumb look right off your stupid face.
แต่แกได้เปลี่ยนทะลุแน่ไอ engineer ไหนก็ engineer ไม่ใช่ ข้าจัดการ ยาจัดการเลยเฮ้ย โอ้ยยา อ่า เฮ้ยฉันจะฆ่าแกเพราะฉันคือซาลัสตา อะไรวะ เออ แกจะเจอฉันก็คือซามูไรเดโมโอ้ย เฮ้ย ชุบ ไม่ใจกับแกของเราเนี่ยที่สามารถจัดการฉันได้แต่แกเนี่ยทำได้แค่นี้แหละ โอ้ย อ๋อ ข้าว่า เจ็บชิบหายเลย ยา อืมแบบไหน อืมตอนนี้กำลังดีชิบ โอ้ย ยาเออ เฮ้ยโอ้ยฮะหายไปไหนแล้ว
It just ain't right.
เฮ้ยต้องรีกระสุน ก่อน
We have taken the enemy intelligence.
Intelligence ของสีแดงได้ถูกสีฟ้าได้ถูกขโมยแล้ว อ่า ไอ้บ้าเดียว แต่เมื่อ เฮ้ย เฮ้ยไอ้สเกลรีบเอาของไปส่งเร็วก่อนที่เราจะตายได้ได้ได้ อะไรวะน่ะเฮ้ย น่ารำคาญเว้ย เวสโมด แกน่ารำคาญมากเออเออ เออ โหโคตรโหดเลย อยากอยู่ไหนวะ ไม่อยู่แล้วครับ อืมมันอยู่ไหนไม่ใช่ เออมัน ตายซะ
Go incoming!
เอา อะไรเนี่ย ทำอะไรซะเนี่ยอย่า จะมาอย่า ว้าโอ้ยตรงนี้ เออ เอาแม่เอ้ยเอ็มจีไอเมดิกมันก็เอาลูกซองไป เฮ้ยจ้า
I'm gonna lay you out!
อย่า จะจะจัดการแกให้ได้โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าโอ้ยโอ้ย ใครมีปืนไหมตายโอ้ย ใช้ไม่เป็นแต่ใช้ โอ้ยใช้ไม่เป็นอย่าใช้
So scared!
มันน่าเกินไปไกลๆไปรำคาญ
I'm kidding. You're
นี่แหละฟักทองเอาเอา เอา เอาไปไหนวะ เอาเยี่ยมแล้ว เฮ้ย ว้าว ไม่นะ จบแล้วแหละ ลากันนะแม่งเอ้ย เออ งำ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  ไปเร็ว โอเค เออ เดโมฉันไม่ใช่คนหรือปีศาจแอบ
Oh, I have been in the wrong profession.
ไปเลย heavy
Forward!
อ่ะ ตู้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 จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ มึงงั้นคุณโดนเลบิท heavy